สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเอมมี่จะมาอัปเดตรถโคราติสเข้าใหม่กันเลยนะคะคันนี้เป็นโคราติส 1.8 ES Sport นะคะเป็นรถปี 2015 นะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานวิ่งไปเพียง 110,000 โลนะคะราคาคันนี้นะคะเราเสนอขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะได้รถเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ตัว ES Sport นะคะชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะทั้งภายนอกภายในคือสวยงามนะเดิมทุกจุดแน่นอนค่ะรับประกันเลยนะคะว่าไม่มีการกรอไมล์กับสีแต่งเครื่องแน่นอนนะคะคันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้นนะคะ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะพาลูกค้านะคะไปไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่ารถคันนี้นะคะสวยงามและน่าใช้งานยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มีไฟ LED ให้4จุดด้วยกันด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเทาดำนะคะซึ่งเป็นสีเดียวกับทางตัวรถนะค่อนข้างจะกลมกลืนแล้วก็ดูดุ นะดูสวยงามดูเท่มากๆเลยนะคะคันนี้นะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะคันนี้นะเป็นชุดแต่ง S Sport รอบคันเลยนะเป็นชุดแต่งจากศูนย์เลยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้สวยงามเลยนะสีเดิมทุกทั้งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะใส่ล้อแม็กมาให้นะคะเป็นล้อแม็กนะใส่ล้อแม็กมาให้นะคะ สวยงามนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะอยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริงลองขับกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะซอย68แยก1ค่ะ นะคะ คันนี้นะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ คันนี้นะมีคิ้วกันสาดมาให้แล้ว4บานนะคะ สวยงามเลยเดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะด้านในบอกเลยว่าสวยงามนะด้านในนี้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะดูสวยงามดูเข้มมากๆเลยนะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายสีแดงนะพร้อม สัญลักษณ์นะคะ ES Sport นะเป็นเบาะแท้จากโรงงานนะคะเป็นเบาะแท้จากโรงงานเลยนะเบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยประตูฝั่งคนขับนี่คือกระจกทั้ง4บานแบบไฟฟ้าส่วนคนขับ1บานแบบออโต้นะคะคันนี้นะมีลายไม้สีแดงนะเป็นลายไม้เดิมจากศูนย์เลยนะคะออกมากับศูนย์เลยนะคันนี้นะ เป็นตัวพิเศษนะคะเป็นตัว ES Sport รุ่นพิเศษเลยนะคะที่จะมีไม่กี่คันนะที่มีลายแดงนะลายไม้สีแดงคาดอย่างนี้นะคะ กระจกมองข้างขับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเนาะมี multifunction พวงมาลัยเดิมแท้เลยนะคะจากทางศูนย์นะคะ สวยงามเลยคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามนะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะสมบูรณ์แบบนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขับง่ายขับสบายค่ะ แล้วก็แอร์ออโต้นะคะส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสเนาะสามารถเชื่อมต่อต่างๆได้เลยนะตรงที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคือออปชั่นคันนี้มาครบเลยนะคะเดี๋ยวให้ดู ใบ PO กัน นะคะอึ๊บ นี่เลยนะคะเป็นรถ Corolla Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport นะคะเป็นรถปี 2015 นะคะ ราคา 469,000 บาทนะคะเลขไมล์วิ่ง 116,000 โลนะคันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนเชื้อเพลิงเบนซินนะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะเพชรยนต์ซื้อเข้ามานี้เป็นมือที่2นะคะ จัดเต็มได้เลยนะจัดเต็มออกรถ0 บาทได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทต่อเดือนค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังก็ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงเหมือนเดิมนะคะ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะบอกเลยว่าคันนี้ภายในสวยงามมากๆค่ะ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาเลยนะฝ้าเพดานด้านบนไม่มีรอยยันอักขระนะคะ ไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED พร้อมสัญลักษณ์โลโก้นะคะ 1.8S นะคะตัว S Sport นะคะ คิ้วโครเมียมคาดยาวนะคะแล้วก็ นี่เลยนะคะเป็น คาร์บอนแท้นะเพราะว่าเป็นตัว S Sport นะคะด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่งคาร์บอนนะคะคันนี้มีปลายท่อซิ่งมาให้เนาะคันนี้นะคะเสียงท่อก็จะแบบดังๆนิดนึงนะคะสปอยเลอร์หลังนะคะเป็นสปอยเลอร์ของแท้จากศูนย์นะสวยงามเลยนะคะคุณลูกค้าคะ รับประกันเลยนะคะว่าเดิมแท้ทุกจุดแน่นอนนะไม่มีการจับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะ รถมือเดียวนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเนาะแต่ว่ายังอยากเช็ครถนะคะสามารถเอาเลขตัวถังรถคันนี้เนาะไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะที่ Toyota นะคะทั่วประเทศเลยนะคะ book service อยู่ครบแน่นอนค่ะ นะคะ book service อยู่ครบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้แล้วนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เลยนะใหญ่ที่สุดเลยของรุ่นโคราติดเลยนะคะบอกเลยว่าพละกำลังในการเร่งเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะวิ่งเดินทางไกลต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะเหยียบนิดนึงก็บอกเลยว่าไหลปื๊ดแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวพาดูคานหน้านะคันนี้เป็นคานเดิมแท้จากศูนย์นะคะไม่มีการชนหนักมาแน่นอนค่ะ 100% นะคะรอยน็อตต่างๆนะคะบอกเลยว่าไม่เคยถูกการไขแต่อย่างใดเดี๋ยวให้ดูน็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกการไขนะบอกเลยว่าฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะ แผ่นกันความร้อนต่างๆนะคะแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์ตามมก.จากโรงงานทุกอย่างก็ยังคงสภาพเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆก็ยังสวยงามอยู่ นะเม็ดอาร์ตต่างๆก็ยังสวยงามอยู่นะคะ สวยงามจริงๆนะคันนี้นะคะรอยน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจริงๆนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าใครที่สนใจมาลองชมลองขับกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย68แยก1มาแล้วก็ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจโคราติส 1.8 ES Sport ปี 2015 คันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะอยากมาลองขับรถอยากมาชมรถตัวจริงหรืออยากมาดูรถหลายๆคันที่บริษัทเพชรยนต์ก็มาได้เลยนะคะที่สำนักงานใหญ่เสรีไทยนะคะซอย68 แยก 1 อยู่ในเขตพื้นที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะมาแล้วก็ติดต่อเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะคันนี้นะคะสนใจนะเป็นรุ่น 1.8 S Sport ปี15นะคะเลขไมล์ 116,000 โลราคา 469,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทต่อเดือนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะคะก็รบกวนฝากลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ